โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการรันตัว robot ผ่านโปรแกรมจำลองนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ และรันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัว เดี๋ยวผมรันให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ไปที่ workspace ที่ผมสร้างไว้ก็คือ enzo workspace นะครับ ก็คือการที่เราจะ ทำหุ่นยนต์นะครับ ก็คือแน่นอนก็คือเราต้องสร้าง workspace ขึ้นมันก่อนนะครับ workspace ก็คือเหมือนเปรียบเทียบเหมือนโฟลเดอร์นั่นแหละครับ ที่เราจะเอารวบรวมทุกอย่างของ ตัวโปรแกรมหรือว่าโค้ดที่เราจะรันหุ่นยนต์นะครับ จะต้องเก็บไว้ในโฟลเดอร์หรือว่า แพ็คไอตัว workspace ตัวนี้นะครับ โอเค ตัว ผมใช้ในการสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ผมใช้ตัว Linux OS Linux นะครับ รุ่น 22.04 และเวอร์ชันนี้นะครับ ติดตั้ง ROS Middle หรือว่า Middleware ตัวโปรแกรมในการรัน ตัว robot นะครับ ที่เขาเรียกว่าระบบ ROS ซึ่งเป็นเวอร์ชัน ROS 2 นะครับ เป็นรุ่นของ Humble แล้วครับ ที่ผมใช้ตอนนี้ครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้รุ่น Foxy นะครับ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมาเดือนนี้ลองมาลองตัว Harbor นะครับ จริงมันมีรุ่นใหม่ก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนี้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าก็ลองรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมองว่ามีความเสถียรนะ ต่อจาก Foxy นะครับ ตัวนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะมารันตัว robot ให้ดูก่อนนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตายังไง เป็นยังไงบ้าง โปรแกรมอะไรบ้างนะครับ โอเค ก่อนอื่นผมก็ต้อง ROS2 run แล้วรันตัวแพ็กเกจของ robot ของเรานะครับ อย่างผมสร้างแพ็กเกจที่ชื่อว่าชื่อผมเองแหละสมโพธ นะครับ robot ตัวเนี้ย เรียกชื่อแพ็กเกจนะครับ แล้วก็รันตัวรันไฟล์ตัวที่จะทำให้ robot ทำงานนะครับ s sim run py นะครับ ก็คือผมใช้ ภาษา Python นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ robot ที่เราสร้างเก็บไว้ก็คือ ที่ robot ตัวโมเดลที่เราสร้างเก็บไว้ แล้วก็จำลองตัวเขาเรียกว่าตัวแผนที่ก็ได้หรือว่าตัว obstacle ต่างๆ ที่เราวางไว้นะครับ ในโปรแกรม Gazebo นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ world อยู่แพ็กเกจสมโพธินะครับ robot แล้วก็ obstacle LE นะครับ robots dot world โอเค พอเรากด run package run ตัว run ไฟล์โปรแกรมนะครับ มันก็จะโปรแกรมก็จะเริ่มทำงานนะครับ ระบบ ROS ก็จะทำงานตามโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ นะครับโปรแกรมก็รันขึ้นมาแล้ว ตัว Gazebo รันโปรแกรม Gazebo ก็แสดงขึ้นมาครับ ตัวนี้เราเรียกว่าโปรแกรม Gazebo นะครับ ตัวนี้นะผมก็สร้างจำลองนะครับ เอาบล็อกเข้ามาวางนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวสิ่งกีดขวางนะครับ เดี๋ยวเราจะทำโปรแกรม เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมา เดี๋ยวผมค่อยมาสาธิตตัวการทำ Navigator หรือว่าการเดินแบบอัตโนมัติ หลบสิ่งกีดขวางอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัว map หรือว่าตัวไม่ใช่ map ก็เรียกว่าตัวรูปร่าง Gazebo 3D นะครับ วัตถุนะครับที่ผมวางไว้ในโปรแกรม Gazebo นะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยมีศาลาน้อยนะครับ มีบล็อกนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถทำเองได้นะครับ ตัวนี้ไปศึกษาการทำ Gazebo นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ผมมาสาธิตให้ดูเนาะ ตัวโมเดลหุ่นยนต์นะที่ผมสร้างครับ เนี่ยก็จะหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีตัวอันนี้ chassis view นะครับ ก็คือเชสซีของล้อนะครับ ล้อมี 2 ล้อนะครับ มีเสาขึ้นมา แล้วก็มี plate ตรงกลาง แล้วก็มี top plate ข้างบน แล้วก็จะติดตัวเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า LiDAR นะครับ ตัว laser scan นะครับ ตัวนี้ติดข้างบน laser scan เป็นเซ็นเซอร์ที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับ robot หลบสิ่งกีดขวางอัตโนมัตินะครับ ผมเลือกใช้เลเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า LiDAR นะครับ เป็น 2D นะครับตัวนี้ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร มีล้อ 2 ล้อ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อฟรีนะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนแกน Y กับแกน Z นะครับ ตัวนี้ ก็คือตัวบังคับทิศทางนั่นแหละ ก็คือล้อก็คือเป็นตัวบังคับทิศทางอยู่แล้ว ตัวไอ้สองตัวนี้ก็คือเป็นตัวประคองนะครับ ง่ายๆล้อฟรีนะครับ ตัวนี้เขาเรียก โอเค อ่ะพอเรารันโปรแกรม Gazebo ขึ้นมาแล้วนะครับรูปร่างหน้าตา คือแล้วแต่เราจะวาดนะครับ เราจะสร้าง ยังไงก็ได้ใน Gazebo นะครับ เราก็จะมา insert ตรงนี้วางเข้าไปนะครับ มีบล็อกมีอะไร แล้วแต่เราจะวางลงเข้าไปตรงนี้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้อ่ะพอผมเดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับว่า เดิน robot ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะไปหน้าถอยหลังเหมือนที่ผมต้องการไหมนะครับ โอเค อีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมอยากรันขึ้นมาคือตัว ก็เรียกว่าตัวโปรแกรม RViz นะครับ ตัว RViz เดี๋ยว ผมรันโปรแกรม RViz ขึ้นมาก่อน RViz นะครับ ก็จะมีตัว RViz 2นะครับ ตอนนี้เพราะว่าเป็น ROS 2เวอร์ชัน2 ก็จะเป็นแพ็กเกจที่ผมสร้างก็สมโพธิ robot นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ config แล้วก็อยู่ในไฟล์สมโพธิ .rviz นี่คือตัว โปรแกรม RViz นะครับ เดี๋ยวผมรัน กด enter นะครับ ก็จะรันขึ้นมา โปรแกรมหน้าตาออกมาก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ขยายตัวนี้ก่อน โอเคนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้มันอยู่แนว โอเค คือคนที่จะ ศึกษาการทำหุ่นยนต์ด้วยตัวเองครับ ต้องบอกเลยว่าคุณต้อง ทุ่มเททั้งแรงกายและก็แรงใจจริงๆนะครับ คุณต้องชอบมันจริงๆนะครับ ต้องศึกษา คือศึกษาด้วยตัวเองนี่คุณต้องทุ่มเท เกินร้อยนะครับในการศึกษานะครับ ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานเรียนจบสาย robot มานะครับ ถ้าคุณจะศึกษาด้วยตัวเองเนี่ย แน่นอนศึกษาเยอะมากนะครับ ทั้งคอร์สเมืองนอกนะครับ จากเยอะไรนะ Udemy นะครับตัวตีนะครับ จาก YouTube จาก อะไรก็แล้วแต่ในระบบออนไลน์นะครับ คุณไปเรียนรู้พื้นฐานมาเลย ผมเองก็ศึกษาพื้นฐานตรงนั้นนะครับ ผมไม่ได้จบสาย robot มาโดยตรงนะครับ ผมไฟฟ้ากำลังนะครับ แต่มีความชอบ ในส่วนตัวนะครับ ตัวอยากแล้วก็เลยอยากทำ robot ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเพิ่มไอตัวสีแดงๆที่เห็นนี่คือ ตัวสัญญาณเลเซอร์สแกนนะครับ มัน detect เจอตัว obstacle หรือว่าสิ่งกีดขวางก็คือบล็อกนี่แหละ แล้วก็พวกศาลาพวกเนี้ยเนี่ยมัน detect เจอเป็นแสงสีแดงเล็กไปหน่อย เดี๋ยวผมเพิ่มสเกลมันหน่อย เป็นสัก7นะครับ เห็นไหมมันจะใหญ่ขึ้น เนี่ย ตัวสีแดงๆแบบนี้คือมัน เลเซอร์ LiDAR นะครับ ไอเซนเซอร์ LiDAR เนี่ยมัน detect เจอตัว obstacle นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ run ดูว่าล้อมันจะหมุนไปหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามที่ผมต้องการไหมนะครับ ซ้ายมือเขาเรียกว่าโปรแกรม RVIS 2นะครับ ขวามือคือโปรแกรมจำลอง Gazebo นะครับ เปรียบเสมือนตัวฮาร์ดแวร์ก็ได้ครับ เป็นก่อนที่เราจะไปทำตัวระบบของจริงเนี่ย เราก็ต้องสร้างโมเดลมาจำลองเดินในสถานการณ์จำลองก่อนนะครับ ว่ามันไปตามตำแหน่งที่เราต้องการหรือไม่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตในส่วนของการเดินระบุตำแหน่งอัตโนมัติ และให้มันเดินไปตามจุดที่เราต้องการนะครับ ว่ามันจะหลบสิ่งกีดขวางพวกอิฐบล็อกอะไรต่างๆ นี้หรือเปล่า แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตเบื้องต้นนะครับ การเช็คว่าไอตัวโปรแกรมหรือว่าโมเดลที่เราเขียนขึ้นมาแล้วเนี่ย robot มันหมุนตามทิศทางที่เราต้องการไหมนะครับ ผมก็ใช้จอยนะครับในการ บังคับทิศทาง นะครับ โอเค เดี๋ยวผม run จอยก่อน โอเค ผม ROS2 run นะครับ แล้วก็เขียนไว้ไฟล์ run ของ joystick ก็คือเขียนไว้อยู่ในแพ็กเกจผมเองสมโพธ robot ตัวนี้นะครับ พอเรา run ไฟล์แล้วมันก็จะจอยตัวแพ็กเกจของจอยก็จะทำงานนะครับ โทษทีตัวโปรแกรม Py run ของจอยก็ทำงานนะครับตัวนี้ นะมันก็จะบอกว่าเรากดแกน x แกน y แกนอะไรได้บ้างตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้จอยนะครับ จะดูว่าทิศทางมันได้ตามที่ผมต้องการไหมนะครับ ไปหน้าถอยหลัง คอมมันจะไม่ไหวนะครับ หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนขวา อันนี้หมุน หมุน หมุน หมุนซ้ายนะครับ จะเห็นว่าตรง Gazebo ก็หมุนเหมือนกันทำงานเหมือนกันนะครับ นี่คือ Gazebo เนาะ โอเค ปึ๊บ โอเค หมุนไปแล้ว นะครับ โอเค เห็นไหมเวลาหุ่นยนต์มัน move มันก็จะ detect ตัวสิ่งกีดขวางนะครับ เป็นสัญญาณเซนเซอร์นะครับ ให้เราโชว์ในโปรแกรม RViz นะครับ ก็คือตัวสีแดงนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ผม fix frame ไว้ที่ odometry frame นะครับ โอเค กด Turbo Speed หุ่นยนต์วิ่งเร็วหน่อย ช้าลงหน่อยนะครับ ซ้าย ขวา โอเคนะครับ ก็จากการทดสอบก็คือไอ้ robot เนี่ยมันจอยของล้อเนี่ยมันหมุนตามทิศทางที่ผมต้องการและสั่งไปหน้าก็ไปหน้า สั่งถอยหลังก็ถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์จำลองเนี่ยสามารถ detect ตัวสิ่งกีดขวางได้นะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อน อันนี้คือเป็นการ test แบบ manual นะ ยังไม่ได้ run ตัวโปรแกรม Navi 2 นะครับ ในการกำหนดทิศทางจุดตัวเป้าหมายให้แล้วให้ robot มันเดินไปอย่างอัตโนมัติ อันนี้ผมยังไม่ได้ run โปรแกรมตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ run แบบ manual ดูทิศทางของ robot ก่อนนะครับ คนที่สนใจ robot จริงๆนะครับ ศึกษาได้ตนเองนะครับ ไปเรียนรู้ตามคอร์สออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับ ของ Udemy นะครับเขาสอนพื้นฐานนะครับ ให้เรารู้ว่าการทำหุ่นยนต์ ROS เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างรู้อะไรบ้างนะครับ แหล่งเรียนรู้ก็คือออนไลน์เยอะแยะเลยครับ ผมก็เรียนรู้ในออนไลน์นั่นแหละ ศึกษาด้วยตนเองนะครับ แล้วก็อีกแหล่งหนึ่งก็คือ YouTube นะครับ YouTube คนสอนเยอะมากครับ ไปเรียนรู้ตรงนั้นเลย เรียนรู้หลาย ๆ เจ้านะครับ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคเรื่องของการเขียนโปรแกรมอธิบายนะครับ คุณต้องทุ่มเททั้งแรงกายทั้งแรงกายแรงใจจริง ๆ นะครับ ในการทำหุ่นยนต์เนี่ย ผมบอกเลยผมแก้ปัญหาเยอะมากนะครับ กว่าจะ test แล้วก็ run ออกมาได้ขนาดนี้นะครับ สามารถที่กว่าจะมาเขียนตัวโมเดลออกมาจำลองเพื่อจำลองเองได้เนี่ยก็คือศึกษามาทุ่มเทมันจริง ๆ ครับ ทุ่มเทสุดๆ ปัญหาก็มีให้เยอะ run ไปแล้วไม่ผ่านติดทุกอย่างนะครับ หาวิธีแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะ run โปรแกรมให้ได้นะครับ คือเราชอบอย่างเดียวไม่พอนะครับ คุณต้องทุ่มเทมันจริง ๆ นะครับ ชอบ 90%ไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยต้องเกิน100นะครับ ในการศึกษา robot เนี่ย ถ้าจะศึกษาด้วยตนเองนะครับ บอกเลยอย่าท้อครับ เพื่อนๆอย่าท้อ ต้องเรียนรู้แล้วก็ทุ่มเทกับมันนะครับ อย่าท้อเด็ดขาด ถ้าคุณท้อเนี่ย คุณแพ้มันแน่นอนนะครับ คือมันมีปัญหาให้เราแก้ตลอดนะครับ ทุกครั้งที่เรา เขียนโปรแกรมเองหรือว่า test เองนะครับ ไอตัวนี้มันเป็นโมเดลรุ่น 2 นะครับ ที่ผมกำลังสร้างตัวจำลองก่อน แล้วก็ค่อยไปสร้างฮาร์ดแวร์นะครับ ก็จะต้องซื้อมอเตอร์ ซื้อ มอเตอร์ที่มี encoder นะครับ ก็คือตั้งใจว่าจะทำตัว robot ที่เป็นส่งอาหารหลบสิ่งกีดขวางอัตโนมัตินะครับ ก็จะระบุพิกัด ให้มันแล้วก็ให้กดยืนยันแล้วก็จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือจะทำตัวหุ่นยนต์ส่งอาหารนะครับ อัตโนมัติ ก็จะมี LiDAR แล้วก็ใส่อาหารให้ได้นะครับ ประมาณนี้นี่เป็นโมเดลนะครับ ก็จะ print ตัว print part ต่างๆ ใช้โปรแกรม print 3D นะครับ ตัว Equipment อุปกรณ์เครื่อง 3D ปริ้นออกมานะครับ แล้วก็มา ประกอบให้เป็น ตามที่ผมเขียนแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาแชร์แบ่งปันเรื่อยๆนะครับ